ขอบคุณมากครับ
และพี่พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้น่ารักมาก
โอเค
ๆ เลยขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับความน่ารักที่มอบให้นะครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยอยู่กันแบบว่าเหนียวแน่นไม่ไปไหนจริงๆนะคะเพราะว่าความน่ารักแบบนี้นี่แหละ
เรียบร้อย
ตั้งหล่นตั้งหล่น
นะคะ
ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีรอยยิ้มมีความสุขนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หรือว่าพมนะครับ
ใช่แล้วอ่ะอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้ไรอันนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแบบว่าช็อตแบบวีฟี่ลงไปแบบนี้เลย
ได้เลยคุณพี่ฮะ
ครับผม
นะคะ
อ่ะทุกคนมารวมตัวนะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปนะครับเป็นช็อตสุดท้ายนะครับ วันนี้มารวมตัวครอบครัวของน้องไรอันกาบัณฑิตนะครับ
ใช่แล้วค่ะขยับมาตรงกลางเลยก็ได้นะคะขยับแน่นๆเข้ามาเลย เออ โอ้โห วันนี้เห็นแบบนี้แล้วหนักไหมคะเนี่ย
คือชินแล้วและบอกชินแล้วนะฮะ
ชินแล้วฮะ ชินแล้วนะครับ
อันนี้นี่คือเรียกว่าปิดจนแทบจะหาน้องไรอันไม่เจอแล้วตอนเนี้ย
ใช่
อ่า
ยิ่งยิ่งไม่เจอยิ่งดียิ่งไม่เจอ
อยู่ไหนอะเนี่ย
ยิ่งไม่เจอยิ่งดีฮะ
ยังเหลือส่วนบนอยู่
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เหลือส่วนบนอยู่ครับ
นี่เหลือด้านหลังด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่ะมา
อ่ะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราผู้จัดผู้จัดการ
ผู้จัดการครับผู้จัดการครับเชิญครับ
อ๋อไปไหนไปไหนผู้จัดการมาเร็วเอากล้องมาด้วยเร็ว
ใช่
วันนี้นะคะกับงาน Job and Market Fair ค่ะ
ครับ
มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการนะคะ ก็เรียกว่ามาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะคะ แต่อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่าการสนับสนุนคนพิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอ่าในเรื่องของการเปิดโอกาสนะคะด้านการทำงานต่างๆ
ครับ
เราไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่านโยบายต่างๆนั้น เราก็ยังร่วมกันที่จะขับเคลื่อนต่อไปเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนพิการค่ะ
ถูกต้องครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ หรือว่าทกนะครับ ก็สามารถติดตามกันเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็งานดีๆแบบนี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ Job and Market Fair มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการในปีต่อไป จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้น้องไรอันการประดิษฐ์และแฟนๆทุกคนขอให้มีความสุขส่งเสียงหน่อยเลย
โอเค
โอ้โห วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งทุกคนที่อยู่ในงานนี้ แล้วก็รวมไปถึงใครที่อาจจะติดตามรับชมนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะเฟซบุ๊กของพกนั่นเอง วันนี้ขอบคุณน้องไรอันมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับสุดยอดเลยครับกับความน่ารักนะครับความสด.